มาครับทุกคน วันนี้เรามาดูต้นใบหูฟางกันนะ ใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน จะใบแบบนี้เลย นี่เป็นใบสดนะครับ เราไม่ควรเก็บนะครับ เราควรจะเก็บใบที่แห้ง ที่แห้งใหม่ๆนะ ที่เพิ่งร่วงมาใหม่ๆนะ ใบที่ร่วงไว้นานๆแล้ว แบบลักษณะแบบนี้เราไม่ควรเก็บนะครับ เพราะว่าสารแทนนินที่อยู่ในใบอาจจะชะล้างไปแล้ว สู้ใบที่ร่วงใหม่ๆไม่ได้นะครับ ประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ต่างกันนะครับ น้องๆก็ควรดูให้ดีๆนะครับ ผมก็ได้หนึ่งถุงแล้วนะครับ ผมจะเก็บไว้ใช้ที่ฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปขนขึ้นรถกันนะครับ ทุกคน วันนี้ผมก็ได้เยอะเลยนะครับ ใบหูฟาง ผมก็จะเก็บช่วงที่เขาร่วงใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะเก็บช่วงเวลาก่อนที่ฝนจะลงมาหนักๆนะครับ เพราะว่าถ้าฝนลงมาแล้ว ใบหูฟางที่โดนน้ำฝนก็จะประสิทธิภาพลดน้อยลงนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปล้างทำความสะอาดที่ฟาร์มกันนะครับ ก็ได้เต็มรถเลยนะครับน้องๆ สุดยอดไปเลย